กราบสวัสดีครับ วันนี้ผมพามาชมนะครับ เครื่องพ่นแบตเตอรี่นะครับ ยี่ห้ออาโต้ มี 3 สีนะครับ แต่ทั้งหมดนี้จะเป็น 16 ลิตรนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมอุปกรณ์ทีละชิ้นนะครับ ชิ้นแรก จะเป็นตัวนี้ครับ อะแดปเตอร์นะครับ ไว้ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ แล้วก็สายพ่นยา กรองไว้กรองเศษหญ้าต่างๆนะครับ เวลาเราเติมน้ำยา ถุงซีล แล้วก็ก้านของเขานะครับ ก็สามารถยืดได้หดได้ สายสะพาย 2 เส้นนะครับ แล้วก็ มือบีบชุดมือบีบ ส่วนหัวที่แถมไปนะครับ จะมีทั้งหมด 3 หัว มาดูหัวแรก หัวแรกจะเป็นหัวฝักบัว 5 รูนะครับ หัวที่ 2 หัวฝักบัว 4 รู หัวสุดท้าย หัวพ่นคู่ 2 in 1 นะครับ ทางร้านเรา ตัวนี้ขายดีที่สุดนะครับ ยี่ห้ออาโต้16 ลิตรนะครับ ราคาก็ 500 กว่าบาทนะครับ พี่ท่านใดที่กำลังมองหาเครื่องพ่นยาแบตเตอรี่ 16 ลิตรนะครับ เบาๆ แม่บ้านพ่อบ้านใช้ได้นะครับ ก็สามารถกดสั่งซื้อเข้ามาได้ มี 3 สีให้เลือกครับ